ก็สถานที่ต่อไปนะครับ ทุกคน เรามา ที่ วัด ถ้ำผาแด่น นะครับ สามคนครับ โอ้รถมาแล้วนะ มาครับมาครับ ยี่สิบบาท ไปทางไปเลยครับไป อ่า อืม
เป็นเลย อ่านี่ก็สมควร
ก็หลายพันล้านหลายร้อยล้านแล้ว
ใหญ่มาฮือมา
อืม ขนกันมา
โอ้เฮ็ดให้คนเบิ่งก็สุดยอดเลย
อืม
อืมคือว่าจัดสวน
ลงทุนหลายร้อยล้าน
โอ้ย ส่วนนั่น
น้ำตกเหรอ
มันตกธรรมชาติ
อืม ร่มรื่น
อืม
อืม
มันธรรมดาไปปีนี้
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในบริเวณ วัดแล้วนะครับ สงบ ร่มรื่นมากๆเลยทุกคน สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศของวัดกันนะครับ ภายในวัดนะครับ ทุกคนจะมีเส้นทางให้เดิน ชมนะครับ เยอะมากๆดูเป็นจุดชมวิว เขาจัดสวนได้สวยมากๆร่มรื่น อืม จุดต่อไปเราจะไป ดูพญาเต่านะครับ โอ้สาธุ
ดอกไม้ ที่ ความหวัง วันไหน
และอีกที่หนึ่งนะครับที่เรามาแวะ
แต่ว่าน้ำมากนี่จะน้อยไปหน่อยนะเพราะว่า
เที่ยวกันนะครับ ก็คือ
น้ำเกี่ยวกับการ สร้างเขื่อน
เรามาดูพญาเต่างอยครับทุกคน
เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้า
<laughs> ไปชมบรรยากาศกันครับ
เพราะว่ามันมีเครื่องไฟฟ้าเป็นโรงงาน
ขาม โอ้ย
เป็นสัญลักษณ์
ร่วง
ปู่พญาเต่างอย เป็นที่รวมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รวม ผู้ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ลูกให้หลาน ได้กันทุกท่านทุกคนเด้อ
สวัสดีครับ
แล้วนะครับขอต้อนรับเด้อต้อนรับสู่องค์ปู่พญาเต่างอยเด้อ
นี่ครับทุกคน ทีเด็ดของการที่เรามา ดู
มาแล้วยังบ่มีดอกไม้ธูปเทียนก็มาบูชาเอาเด้อ
พญาเต่างอยนะครับ
เรามีบริการเพื่อความสะดวก
หวังรวยระวังรวย
พี่น้องเดินทางไกลก็
เรามาหาเลขเรามาหาเลข
โดยมากก็ไม่ได้เตรียมแล้วเนาะตามศรัทธาเด้อ ตามศรัทธายกเว้นแต่ของชุดถวาย ทางคณะกรรมการได้กำหนดไว้แบบชุดละยี่สิบบาทนะครับ เอ่อมี อยากจะทราบเกี่ยวกับข้อมูลนะครับอยากจะทราบเกี่ยวกับข้อมูลก็สอบถามได้นะครับเพราะว่า โดยว่าคณะกรรมการก็จะมีข้อมูล เกี่ยวกับ ที่ต่าง เพราะฉะนั้นเราก็เสริมบารมีให้กับเราทุกคนนะครับที่ได้ออกแสดงออก